สบายดีทุกคนเนาะมาหน,นี้เฮาชิไป,ไปไปงมหอยเนาะไปจับไปซ่อนหอยอยู่อ่าหนองเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยมีไฟแน่เฮาชิมาเบิ่งนำกันเนาะหนึ่งปีโป้ปีโป,ป้อ่าไอปีโป้หน้าคืออยู่ปะวะชิไปใช่ไหมหนี่จับหอยจับหอยเนาะจับหอยมาเบิง่งเซฟเซฟของแท้เด้เซฟของแท้ เห็นแล้วนี่เช็ดได้กินเออไปจุกจ้าชิตำกินพี่น้องจำกินตะมอยเบิ้งดูหอยนะนี่ดิโอ้โหมันเนาะมันมันมันมาเบิ้งต่อนะว่าิเอาไปไดมันอยู่ไปไดหอยเนาะโอ้อยู่ไปหนเว้ยสะดวกสบายจริงผู้ชำนาญเนาะ เย็นหน่อยด้วยเพาะพี่น้องเอ้ยเานโอ้ไล่ๆพี่น้องพูดนางกระเม่นมาแล้วหอยนะพูดว้าวว้าวเก็บเฉยกันได้ไหมเอ้ยตัวนางกระเม่นเนาะหอยเอากโอ้งามลายโอ้ยหมดแล้วในนี้คอยต้องตตัวนี้มาเออได้แล้วพี่น้องเนาะ ขนาดหอยเนี่ยคู่เอ้าหอยหอยมีคู่แล้วเราค้นได้จากเห็นชิมีคู่ของเขาซูบปตะตูจอแล้วอ๋อบังเอาพ,ออพอาี่น้องลายเลยผู้มีแต่หอยลมันอยู่ในมะขามเนาะหอยมืดพี่น้งองมีแต่หอยกับหอยเต็ม มีหอยกระหงหอยทั้งนี้ใช่เลยมันเป็นยังดอนี่เาเาลบมไงมต่อหอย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 กระพงปูปูถือคุ่ได้จ้ะมีอยู่หอยนะคืเรียกว,ว่าใช้คุ่ก่อนปีโป้ปีโป้อันนี้ผู้<า>สัมภาษณ์งานเนาะอันนี้มันงานประจำประจำบ้านใช่ไห้งานอดิเรศ อาพวกเพื่อนตำหอยชวกินเนาะอยากินชิมือเพื่อนเพื่อนว่าตำแซ่บวะเนาะอนาคตเพื่อนว่าชิตั้งห้ามไปมาเบิ่งทางนี้เหมนี้เนาะต่อเลยพอได้ตำอยู่บ่ญแจเหมือนนี่เดือดต้มอยู่บ่ปีโป้มันเป็นชื่อยังปีโป้ที่มาของมันปีโป้เนี่ยมันมาจากเพลงผมอยากกินปีโป้โอ้โหผู้หอยลายเห็นบ่ ช่วงเขาบังนะผู้ผูู้้ผูเห็นบหมผู้เจ้าขึ้นก่อนโอ้ว้าวหอยมดเลยฮะมีแต่หอยเลยฮะพู้บึงเอาอ่อทุกไลไลไลพี่น้องพอได้ต้มอยู่เราเมื่อนี้ไปไปเบิ่งพังทั้งั้นไปเออช่มเขาล to oh, wow. ah, ึกๆเห็นไ่มช่มเขาลึกๆเออ โอหอยทางนั้นหอยห้อยหอยหอยหอยแม่เมื่อแล้วผูกไม่ได้เชาถึงมาดิผูกทุกคนก็นแม่ผูเห็นบ่คักหลายคักหลายพี่น้องคักหลายอืย้ได้บุดีจมมือแล้วบ่จ๊ะได้บ่ได้เนาะอือหือ <laughs> ทำลงน้ำไว้ยังไงรอดเอาบ่เอาบ <laughs> ่แก่งกัน <laughs> แก่งกันเอปาปะ <laughs> <laughs> เต็มสวิงพี่น้องลายแท้ลายว่าเออดึงมาเลยเด็เด็ดเด็ดชิโต๊ะเลยตัวใหญ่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 เด้อเออเออได้แล้วพี่น้องผ่านไปจากชั่วโมงบ่ชั่วโมงเนาะซาวนาทีพี่น้องไปเบิ่งหอยเนาะบ่อชิได้ลายอะไรเอาเบิ่งเลยอ๋อพี่น้องครึ่งคู่ ขนาดไปลงได้นเนี่ยเลาะเอาคำแค้มพี่น้นองลายลายมาเนี้เอาชิมาเฮ็ดเมนูเนาะเมนูยังเมนูยังพรเป็นผู้เฮ็ดนะแนะนำรูสังเชียอเมนูยังมั้ยเนี่ยยำหอยเชลลียำหอยเชลลีม, <laughs> มันชิเป็นไปได้ยำหอยเชลลีเนาะ <laughs> เคยกิน <laughs> <laughs> บ่บ่เคย <laughs> บ่เคยคือกันไปนขั้นตอนต่อไปคือจิ้มยิมอยเพื่อกชิปเฮ็ดเมนูเนาะนี่ รอท่าบึงขั้นตอนต่อไปว่าเซฟพันเชีใดๆไ,ไ,ไปบึงกันเปิน้ำลายก่อนตัดให้บึงเนาะเนี่ยเอาคำง่ายๆเลยพี่น้องเนี่ยเซฟเซฟเซฟล่ำกระมีเได้พี่น้องรบเสียบเสียบ <c oughs> เซ่บเซบบพี่น้องเซ่บมามาพี่น้องมามากินนํำกันเซ่บลายแซ่ยบลายเซ่บๆๆๆบบแบนมีเลยพี่น้องมีเดออาหารว่างอาหารว่างยันเป้าเนี่ยน้ำน้ำไหมเอาหนำน้ำเนาะอื้อหือ เากินยำหอยชิมชิ้หอยเขาเดินผ้าเท้าผเลยเรากินแต่ถือห้องไปลองออกนะ ดิบเลยแฉบแบบมันชุกมันยังหยาบกินดิบน้่ยมลอยได้หอยนี่นะเอามาเอานี่กะอิ่มพี่น้องพอจบคลิปเพียงเท่านี้เนะาะจัอยกระเพาะกุไลาบกดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเฮาในเด้อเนาะส่องขมูสนแนลเนะาะพากในพี่น้องพากในเด้อขอขอบใจ